ท่านผู้ชมครับตอนนี้คือเรามาอยู่ที่ตลาดเกษตรนะครับเดี๋ยวเราพบปลานะครับเราอยากถามปลาปลาตอนนี้คือปลาอยู่เขตในของอำเภอเมืองครับ
อำเภอเมือง
ครับอำเภออำเภอเมืองนะครับ
อำเภอเมือง
นะครับและปลา คือวันที่ยี่สิบหกสิงหานี่นะครับเราจะมีการเลือกสจนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับปลาอยากให้ สมาชิกคนที่มาที่สจนะครับสมาชิกเนี่ยครับจะให้พัฒนาเขตของปลามันผือบางครับ
ให้มาดูแลคนจนบ้างไม่ใช่พอมาแล้วกระรุ่นไปเลยไม่พอพอจิ้มเหลือตังต่อมาทักทีแล้วคนเราต้องดูแลกันบ้างผมอะไรไม่ใจนานใช่ไหม ต้องมาดูแลกันบ้างดูสินค้าอะไรบ้างไม่ใช่อุ้ย สินค้าแพงก็ไม่เกี่ยวพอเนี่ยพอเนี่ยละป้าที่ทำให้ทำให้พอเซ็ตจะไม่เลยให้ไปเลย
ตอนนี้พี่อยู่ภูเก็ตนะครับอยู่เขตไหนครับ
เอ่อรู้สึกว่าอยู่หมู่เจ็ดใช่ไหมคะหมู่เจ็ดนี่ทุ่งทอง
ของ ของ ถุงตองกระทูนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ในตอนนี้คือวันที่ยี่สิบหกสิงหานี่นะครับคือการจากการเลือกสจนะครับคือ พี่อยากได้อะไรจากแต่สจคนไหมนะครับที่เทศมาอยู่ในพื้นที่ของพี่ครับในการพัฒนา
อ่ายายทำไรเนี่ยสับสนนะเพราะว่าเรายังไม่รู้เลยโซ่จอมีหน้าที่ทำไรบ้างเออเวลาเขาห้าเสียงเขาควบคุมไปหมดอะเออผมช่วยไอ้นี่ไอ้นู่นไอ้นั่นใช้ใช้เรียกผมได้ตลอดเวลาแต่ว่าพอเรียกแล้วไม่ใช้หน้าที่ผมอันนั้นอันนั้นไม่ใช้นะพนันนะ เออเราก็สับสนแต่ว่าถ้าได้มาจริงๆนะถ้าเป็นหน้าที่เขาจริงๆอะนะ อ่า คิดว่าเออทำโน่นให้ดีอ่าตามซอกตามซอยแบบนี้นะบางทีอ่า หัวเนี้ยทำโน่นเสร็จแล้วงบประมาณที่ว่าซ่อมแซมไม่มีทั้งโลกทั้งซกปกทั้งไรทุกอย่างเลยอืม
อันนี้อะไรคะเนี่ย
ไม่รู้หน้าที่เข้าไม้นะเจ๊ก็ไม่รู้แต่ว่าเวลาห้าเสียงนั้นเขาว่าเออ นะอะไรก็บอกเข้าได้เขาประสานงานได้ประสานงานนี่ไม่รู้ประสานเฮ้ย คิดว่านะแสดงว่าไม่อาจจะไม่ใช้หน้าที่เขาก็ได้ แต่นั่นเนี่ยเราก็เลยสับสนว่าเออตกลงหน้าที่ใครก็ไม่รู้
คุณลุงนับตังค์สิบอกว่า
อืมก็อยากให้เขาหน้าที่เขาอะไรก็อยากให้เขาทำให้เต็มที่ก็แล้วกันเพราะว่าประชาชนเขาแหล่อ้อเหมือนกันเนี่ยนะบางที อืมเขาแหล่เป็นเหมือนกันนะแต่ว่าเขาไม่มีโอกาสได้พูด นั่นนะ
ได้เลย
อยากให้สจเป็นตัวแทนของ ในการ เป็นตัวตั้งตัวตีในการพัฒนาให้กับและก็การประสานงานให้กับ
อืมก็
ชาวบ้าน
ทุกอย่างอะคิดว่านะ ถ้าเขาห้าเสี่ยงว่าเออประสานงานในทุกอย่างก็ค่อยเป็นทุกอย่างนั่นนะ <laughs> ไม่รู้ว่าอะไรบ้างนั่นนะ เออนะตามบ้านคนนี้ก็ไม่มีเลยอืม มีแต่ว่าเออผัวที่ว่านะ บางทีก่อสร้างเอ่ย พวกที่ว่าอืมซกปกเอ่ยสลัมเอ่ยอะไรพวกเนี้ยลักขโมยมาอย่างแรงเลยนั่นนะเขาไม่ใช่หน้าที่เขาแล้วมั้งเราคิดว่าไม่รู้หน้าที่เขาไหมนะ อื
ครับอยู่เขตไหนครับ
เขตไหนป้าก็ไม่รู้ตรงนั้นเขาข้างวัดเอ่อตอนนั้นเยาวราชนี่เขาเรียกเขตอะไรอะเขตหนึ่งไหมอย่างนั้น
ถนนเยาวราชมันเป็นของตลาดใหญ่
ตลาดใหญ่นะแต่ว่าอืม
ตลาดใหญ่นะครับ แล้วป้าได้ทราบไหมครับวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมนี้เราจะมีการเลือกสจ
ไม่รู้ดีนะ
ไม่รู้ที่นะครับตอนนี้คือเราจะมีการเลือกสจนะครับวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมนี้ครับ
อืม แต่ อืมเพียงแต่เห็นไปแต่ว่าเว็บเว็บอยู่ว่าเออเราหมื่นเบอร์หนึ่งเบอร์ไรไม่รู้อะไรพันไหนพันไหนนะอืม
ครับ ครับและถ้าครูว่าเอ่อได้ไปป้าได้ไปเลือกเลยนะครับแล้วก็คือได้สจคนไม่เลือกสจที่กำลังจะเข้ามาในทำงานในการพัฒนานี่ครับป้าต้องการให้พัฒนาได้บ้างนะครับ
ก็พัฒนาตำบลไรปะนี้แบบอ่าถนนนนทางในซอยในไรหรือว่าเรื่องโทรศัพท์อะไรพันนี้ตอนนี้ไฟนั้นขาดอยู่
อ๋อครับที่ทางทางพื้นที่คาดตัวทรัพย์สาธารณะ
อืม
นะครับ
มันไม่ดีอะบางทีวัยรุ่นมันทำไรพันนี้แต่ถนนนี่พังแหน่ไฟนั้นไม่ช่วยพนน อืมไม่เป็นตัวแทนแบบแบบพูดพูดด้วยกันได้แบบนั้นวันนั้นก็อวิทยุให้ทิ้งแล้วทาง จังหวัดอะไรไม่รู้ท่านี้อะไรไม่รู้ก้าวซ้ำแต่ว่าบอกว่าให้ช่วยเอ่อเนี้ยเรื่องถนนหนทางมันเนี้ยมันไม่ดี
นี่ก็ปาเป็นตัวแทนของชุมชนนะครับแต่แค่เป็นจีได้คือได้พูด
อืม ซอยรุงระวีป้าอยู่ในซอยรุงระวีเออ
คุยครับ
มาท่วมไม่แต่ว่ามันมันเป็นซอยที่ขับแคบแล้วแต่ว่า อะไรไรที่มันไม่ค่อยถึงงั้น ถ้าว่าเมื่อว่าวันก่อนไอ้วันไอ้แร่นครภูเก็ตเข้าไปนั้นเขาก็จะไปให้ถึงอันแน่แต่ว่าฉันข้อทางญาติฉันได้เร็วอย่างข้อโทรศัพท์ไม่ได้ที
ครับครับ
จ้า
ว่าในเลือกตั้งดีเบตพ็อกซิ่งห้าเนี่ยครับคืออยากให้สจเป็นเป็นตัวแทนของชาวบ้านเนี่ยครับพัฒนาได้บ้างนะครับ
จ้ะแต่ว่าแถวนั้นนั้นมันก็ สมบูรณ์มันก็เจริญแล้วนะซอยนั้นเริ่มมันแบบว่าซอยผุนพ้นนี่รู้สึกว่ามันเจริญนะแถวนั้นนะ
ครับและอยาก
คงจะไม่มีอะไรอะค่ะ
คืออยากให้มีอะไรเพิ่มเติมหรือว่าคนที่ข้างเคียงอะครับ
คงไม่มี มันคงไม่มีอะไรนะคะ <laughs>
พี่ตุ๊กอยู่ อำเภอเมืองอยู่ตำบลราไวย์
ครับคือ เรามนาไว้นะครับตอนนี้คือเราจะมีการเลือกตั้งสจนะครับวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมนี่ครับพี่ตุ๊กได้ข้าวมั้งไหมครับ
ตอนแรกก็ไม่ได้เข้านะแต่ว่าขี่รถผ่านแค่หน้าอำเภอเห็นเขาเขาติดป้ายไว้ว่า มีการเลือกตั้ง แต่เลไม่ทันเพราะว่าติดไฟแดงเลยเลยเลแล้วเลไม่ทันแต่รู้รู้ค่ะ
ครับตอนนี้คือเขตของพี่ตุ๊กนะครับเรามีผู้รับสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับมีคนลงสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าครูว่า ได้คนไหนก็ตามนะครับทางให้สจคือเป็นตัวแทนของชาวบ้านพี่ตุ๊กจะต้องการให้สจเขาทำได้บ้างครับ
อ๋อตอนนี้นะสจแค่เข้าเลยวนเลผู้ป่วยหรือว่าผู้พิการแค่นอนถี แล้วก็ ดูแลรายด้านนะแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่า ได้สจ มาอีกครั้งหนึ่งอีกสมัยหนึ่ง อยากให้เพิ่มผู้ดูแลแล้วก็ให้ ให้อบรมคนแกไปดูแลผู้ที่ว่าดูแลผู้นอนที่อีกทีนึงนะเพราะว่าโครงการนั้นถ้าเกิดได้โครงการนี้ขึ้นมาจริงๆน่าเป็นการดีเพราะว่าได้ ได้ได้ได้ดูแลทางทางคนผู้ป่วยแล้วก็คนดูแลไปด้วยแล้วแบบนั้นเนี่ยหรือว่าถ้าอีกวิธีนึงก็ เสริมรายได้ก็ได้ สร้างรายได้ลดรายจ่ายให้กับทางผู้ดูแลและแบบนั้นเนี่ย
ท่านผู้ชมครับตอนนี้คือพี่ตุ๊กเขาเร่งไปเรื่องสุขภาพนะครับของสาธารณสุขของตำบลนะครับตอนนี้คือถ้าอยากให้สจนะครับไม่ว่าคนเก่าหรือคนใหม่นะครับที่ลงสมัครครั้งนี้นะครับได้มีประสานต่อในการดูแลนะครับเรื่องในโครงการภูเก็ตแคร์
ค่ะ
นะครับที่เราจะดูแลให้เพิ่มเติมกับผู้ลงดูแลอยู่แล้วนะครับเพราะตอนนี้คือมันน้อยเพราะผู้ป่วยของตำบลก็ยังมากกว่าเดิมนะครับในการดูแลสุขภาพของผู้พิการและก็ผู้ป่วยเรื้อรังครับ พี่ครับตอนนี้คือ พี่พักอาศัยอยู่ในภูเก็ตเนี่ยครับอยู่ในภูเก็ตนะครับตอนนี้พักส่วนไหนอะครับอำเภอไหน
อยู่ในภูเก็ตครับอ่า อยู่หมู่สี่ตำบลศรีสุนทรทะล่างครับ
ครับแล้ว พี่ได้ข่าวบ้างไหมครับวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมนี่ครับเราจะมีการเลือกตั้งสจนะครับของจังหวัดภูเก็ต
ได้ข้าวครับได้ข้าววันที่ยี่สิบหกกันเป็นวันเลือกตั้งของสจ
ครับ
แต่ว่าในวันสมัครกัน ไม่ค่อยได้ข้าวไปค่ายเท่าใดเพราะว่า ในส่วนที่เกี่ยวข้องก็ไม่ค่อยประชาสัมพันธ์เท่าที่ควร
ครับแล้วก็คือถ้าว่าได้พื้นที่นะครับในสจนะครับได้คนใหม่หรือคนเก่านะครับพี่ต้องการให้ สจเนี่ยเป็นตัวแทนของชุมชนในการพัฒนามีด้านไหนบ้างครับ
เอ่อก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าณตอนนี้คือสจไม่ค่อยได้โปรโมตตัวเอง อ่า คือยังยังไม่รู้เลยว่าสจคนเขาวันเชื่อได้สจคนไม่จะเป็นใครก็ยังไม่ยังไม่ไม่ทราบนะครับแต่ว่าบทบาทหน้าที่ของสจก็ยังไม่ค่อยแน่ชัดแต่ในในส่วน คือแรกว่ากายตัวของผียังคือมีปัญหากับแรงงานต่างต่างด้าวมาประมาติดกำแพงบ้านอยู่เลยตอนนี้ มีมีมากเลยอยากให้ไปดูแลตัวนั้นให้ด้วย
คือต้องการให้กับ จัดหาพื้นที่ที่เหมาะสมให้กับเออเหมือนกับเขาเรียกแคมป์ไหมครับตรงนั้นเป็นแคมป์
ครับมันมันเป็นเข้มครับแต่ว่ามันก็คือค่อนข้างจะวุ่นวาย
ครับเป็นแคมป์ ครับ
อ่าส่วนหนึ่งก็ ก่อความวุ่นวายแล้วก็ ค่อนข้างจะเสียงดังพอแจ้งไปทาง ตำรวจตำรวจก็ก็เข้ามาดูแลมันก็เงียบไปประมาณแป๊บเดียวมันก็ คือมันเหมือนกับว่าบางบางตัวก็ก็มาโดยทุกตองนะครับแรงงานประมาแต่บางตัวก็ก็แบบแอบแฝงเข้ามาอยู่ซึ่งก็ค่อนข้างจะวุ่นวาย
ครับก็ตกปีต้องการให้เป็นควบคุมในการแรงงานต่างด้าวให้ให้ให้ชัดเจนในพื้นที่ของชุมชนนะครับพร้อมจะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่
จะไม่ให้เกิดปัญหาให้กับชุมชน
ครับมันก็ค่อนข้างจะมีปัญหาเพราะว่าคือมันเข้ามาอยู่แล้วก็ก็ทำตัวเหมือนคนไทยแล้วตอนนี้คือ
ที่
วุ่นวายมากเลย
ครับ
ค่อนข้างจะวุ่นวาย
ครับท่านผู้ชมครับทางผีเขาคือเขาต้องการให้มาสจนะครับมาจัดระเบียบสังคมให้กับแรงงานต่างด้าวนะครับหรือพม่าที่มาทำงานอยู่ในจังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็พักอาศัยอยู่ในชุมชนของผีเขานะครับแล้วก็อยู่ใกล้บ้านเรือนเคียงกับชาวบ้านจะมีเกิดปัญหา สิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นกับชุมชนนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือเสียงสะท้อนส่วนหนึ่งนะครับของประชาชนของจังหวัดภูเก็ตนะครับในการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตครั้งนี้นะครับ กับผมนะครับคือข้อฝากนะครับในการดำเนินงานการทำงานโครงการต่างๆนะครับในส่วนหนึ่งที่ชาวบ้านประชาชนของจังหวัดภูเก็ตพูดขึ้นนะครับให้กับสจนะครับที่ได้รับคัดเลือกในครั้งนี้นะครับในการทำงานให้กับลงพื้นที่กับประชาชนต่อไปนะครับ